สีภาษาเบงกอลรองบังลาภาษาสีขาวชาดาสีเทาดุชฎีสีน้ำตาลบาดามี สีแดงลาลสีน้ำเงินนีลสีม่วงรกต t o b e g u สีชมพูิงค์สีเหลือง ฮอลูด <Hol> สีดำกาโลสีส้มกอมลาสีเขียวสูบูจอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา আমাদের চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করতে ভুলবেন না